เหรียญอีเวนต์ใหม่น่าสนใจหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอย่างนี้ก่อน ไอ ดี ใหม่โอเค ไอ ดี เก่าปล่อยทิ้งเลยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคำแนะนำคือเก็บอย่างละสิบเหรียญเหตุผลเพราะว่าเราจะทำในส่วนของอีเวนต์นั่นเองเพื่อได้เหรียญเอ้ยเพื่อได้เพชรทั้งหมดสี่เพชรนะครับแค่นั้นสิบเหรียญจบตรงนี้ อันดับต่อมาผมจะบอกว่าสำหรับ ไอ ดี ใหม่มันได้เพราะว่าอะไรใช่ไหม ในส่วนของตรงนี้ rate ออกครั้งที่สามเนี่ยมันมีตรงนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมีทั้งเกาะและโจมตีเราสามารถใส่สามช่องและเอามาใส่สำหรับ ไอ ดี ใหม่เท่านั้นนะอันนี้คือแค่ ไอ ดี ใหม่นะที่แนะนำนะได้เท่านี้โอเคไหมจบตรงนี้นะอันดับต่อมาเราจะคุยในส่วนของเหรียญเซตของมันมีเซตไหนบ้างเนาะซึ่งนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกัน ในส่วนของเซตเหรียญเนี่ยมันมีอันนี้ครับ หนึ่งอันนะครับ ชูลองเนาะอันดับต่อมาคืออันนี้เปโตนะครับหนึ่งอันนะครับ อันต่อมาก็คืออันนี้ ก็ได้หรือหรือนะครับในส่วนของอันเนี้ยก็ได้ทำไมเพราะว่าช็อตเมื่อไหร่เด้งเลือดแถมย่น skill หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะเหรียญอันนี้นะแบบครบๆเลยนะและสามารถย่น skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้ถือว่าโอเคเหมือนหลายๆคนอาจจะงงว่าใส่ตัวละครไหนนะครับ ให้ผมแนะนำก็ตัวที่ช็อตได้เช่นนามิ นั่นแหละครับนามิบุกอะนั่นแหละอันเนี้ยที่แนะนำส่วนอนาคตตัวช็อตค่อยว่ากันตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเนาะส่วนเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจนะเห็นปะมันย่น skill จริงแต่มันแท็กแค่เนี้ย ก็เลยไม่ค่อยแนะนำซักเท่าไหร่นะครับอ่ะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เหรียญแรกนะครับอีกทีนึงเนาะ อันนี้เหรียญที่สองอันนี้เหรียญที่สาม อีเวนต์ทั้งหมดเลยถือว่าครบคู่แล้วสำหรับตัวนามินั่นเอง